เราพาทุกท่านมาดูในห้องแลบนะคะ สูตรของเราพัฒนามาแล้วนะคะ สารสกัดกว่า ยี่สิบสอง ชนิดนะคะ เราให้ทุกท่านได้มั่นใจนะคะ กับสารสกัดทุกตัวนะคะ ที่เป็นสมุนไพรนะคะแล้วก็มีประโยชน์สำหรับร่างกายของคุณนะโดยเฉพาะถั่งเช่าทองนะคะ ที่ให้ทุกท่านนะคะได้รับประทานกันนะคะ แล้วก็ช่วยชะลอวัยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทานกาแฟถั่งเช่าทองของเราเนี่ยคุมหิวอิ่มนานนะคะ ไม่ทานจุกจิกระหว่างวันนะคะ ถั่งเช่าทองเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสารสกัดที่แพงมากๆนะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีมากๆด้วยนะคะ มาตรฐานของเราเนี่ยสูงมากๆด้วยนะคะ เรากล้าการันตีว่าทุกท่านที่ทานจะปลอดภัย เพราะเราได้รับมาตรฐานอย.นะคะ ได้รับมาตรฐาน จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ ไอ เอส โอ ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะทานบอกเลยว่าปลอดภัยมั่นใจหายห่วงไร้กังวลได้เลยนะคะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยผู้สูงอายุทานได้นะคะ คุณผู้ชายทานได้คุณผู้หญิงทานได้นะคะ ถุงหนึ่งนะมี สิบห้า ซอง สามร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้มาอยู่ที่ห้องแลบเราจะจัดโปรให้นะคะสองห่อนะคะ แบบนี้แล้วก็แถมตัวนี้ให้ด้วยนะคะ กับ Detox Fiber ผักนะคะ สารสกัดจากอเมริกา ยี่สิบ แคปซูลนะคะ ทั้งเซตแบบนี้ปกติ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท ตอนนี้จะจัดโปรให้นะคะ ให้ในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ใครอยากได้เซตนี้พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งค่ะกอไก่หนึ่งขอ สองร้อย เซต ขอ สองร้อย ท่านแรกเท่านั้นนะคะ เราจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม ทิ้งชื่อเบอร์โทรศัพท์ในแชทให้เรียบร้อยนะคะ และค่อยจ่ายเงินหน้าบ้านนะคะ พบกันหน้าบ้านนะคะ พิมพ์รหัสกอไก่หนึ่งเลยค่ะ ขอด่วนขอเร็ว